เจริญพรนาคธรรมทายาทนะครับ วันนี้เราก็เป็นวันแรกที่เราได้มาเจอกัน ทุกครั้งที่เจอกัน พอพระทักก่อนเจริญพร เราก็กล่าวคำว่านมัสการครับ การกราบเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการแสดงความเคารพ นะครับ ใน ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีการแสดงความเคารพหลากหลายนะครับ แต่ว่าหนึ่งในนั้นคือการกราบ เดี๋ยวเรามา เริ่มต้นด้วยการกราบนะครับ ใช้อวัยวะทั้ง5ส่วนนะครับ สัมผัสกับพื้นนั่นคือเข่า2มือทั้ง2และหน้าผากของเรานะครับ ให้จรดที่พื้นแบบนี้นะในลักษณะราบนี่นะครับนะจะได้เข้าใจตรงกัน ข้อควรระวังนั้นนะคือก้น ไม่โด่ง แบบนี้นะครับ แล้วก็การวางเท้าให้พ้นออกมาจากอาสนะแบบนี้ไม่เหยียบบนอาสนะแบบนี้นะครับแล้วเรามาดูนะครับ แบ่งเป็น3ขั้นตอนด้วยกันนั่นก็คือ อัญชลีพนมมือไว้กลางระหว่างอกแบบนี้นะครับ วันทา ยกมือขึ้นมาจรดหน้าผากของเรานะครับ และอภิวาทคือกราบลงไป ให้อวัยวะทั้ง5นะครับ ชิดกันแบบนี้ อัญชลี วันทา แล้วก็อภิวาทนะครับ ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราลองดูกัน อัญชลี วันทา อภิวาทครับ กราบลงไปโอเค ให้ศอกต่อเข่านะครับยอดเยี่ยมครับศีรษะขออภัยนะศีรษะเลยขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเคก้นราบโอเคดีครับ อีกทีนะครับ อัญชลี วันทา อภิวาทกลับลงไปครับศอกต่อเข่ายอดเยี่ยมครับ